ต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนชาวบ้านจังหวัดร้อยเอ็ดคือโครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์บึงพลาญชัยซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนและออกกำลังกายที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยทางการนั้นเข้าไปตัดต้นไม้รอบๆบึงพลาญชัยหลายต้นมากทางชาวบ้านนั้นก็ไม่พอใจครับติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของคุณนลินทร์สิงหพุทธางกูลครับ
ต้นไม้หลากหลายชนิดรอบบึงพลาญชัยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น ถูกตัดออกตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของฝ่ายเทศบาล โดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา และปลูกต้นไม้อินทนิลบก สัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเพียงชนิดเดียวรอบบึง เพื่อปรับรูปแบบของบึงให้เป็นระเบียบและสวยงามมากขึ้น จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง จนชาวบ้านถึงขั้นรวมตัวกัน แสดงความไม่พอใจในเพจ Facebook แจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด
เราไม่ได้คัดค้านการปรับภูมิทัศน์หรือว่าการพัฒนา ชาวบ้านที่เขามาคัดค้านเนี่ย เขาไม่เห็นด้วยวิธีการที่จะนำไปสู่การคำว่าการพัฒนามากกว่า อย่างเช่นการตัดต้นไม้จนเหลือแต่ตอ เฮียนเตียนหนึ่งเป็นร้อยกว่าต้นร้อยกว่าตอเนี่ยโชว์ตอนนี้ก็โชว์อยู่ เขาคัดค้านในจุดนั้นมากกว่า สิ่งที่สวยงามที่จะเกิดขึ้นนี้ ทุกคนยินดีชาวร้อยเอ็ดยินดี แล้วก็รอรอที่จะชื่นชม
ขณะที่รองนายกเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดยืนยันว่าเทศบาลต้องการปรับปรุงบึงพลาญชัยให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัด ส่วนสาเหตุที่ต้องตัดต้นไม้เนื่องจากความจำเป็นในด้านโครงสร้าง
การขุดเบ้าให้ใหญ่ แล้วก็ลึกก็จะเกรงว่าจะกระทบกับปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือหนึ่ง ถนนเสียหายทางเท้าเสียหาย แล้วก็ท่อระบายน้ำเสียหายระบบไฟฟ้าใต้ดินเสียหาย แล้วก็ขุดล้อมไปก็ ความอยู่รอดของต้นไม้นี่ก็จะลำบาก อันนี้ก็คือส่วนที่เราจำเป็นต้องตัดซึ่งอาจจะมีต้นกระถินนรงค์ต้นหางนกยุง ต้นคูน ต้นสะเหลา ต้นชงโค ก็จะประมาณนี้ที่เราตัดไป
รองนายกเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดยังชี้แจงว่าก่อนเริ่มโครงการได้เรียกประชุมจากตัวแทนประชาชนในแต่ละชุมชน และมีความเห็นตรงกันให้ดำเนินการปรับปรุงต้นไม้ ส่วนต้นไม้ที่ถูกเคลื่อนย้ายขณะนี้ได้เก็บรักษาเพื่อนำไปปลูกในสถานที่อื่น ส่วนการหยุดดำเนินการอย่างกระทันหันเนื่องจากผู้รับเหมาต้องรอสัญญาฉบับใหม่
ซึ่งทราบว่าช่วงนี้มีการเพิ่งทำสัญญา ภายในเดือนเมษายนนี้ของผู้รับจ้าง แล้วคาดว่าจะลงงาน ต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึง ที่เราทิ้งช่วงเนื่องจากว่า เราได้ให้นักวิชาการ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชร้อยเอ็ดเนี่ยมาวิเคราะห์ในเรื่องของการขนย้ายทำอย่างไรให้ต้นไม้อยู่รอดมากที่สุด แล้วต้นประเภทไหนควรจะเป็นอย่างไร จากที่เราตัดขุดล้อมขนย้ายก็จะมีการปลูกทดแทน การปลูกทดแทนก็จะปลูกต้นอินทนิลบก สูงประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว สามถึงสี่ เมตร แล้วก็ภายในหนึ่งปีจะเริ่มออกดอก แต่ภายในสามปีจะชูช่อม่วงเป็นปกติ เพราะว่าต้นนี้มีขนาดที่ที่ใหญ่พอควรแล้ว ที่มาของต้นไม้ก็มาจากการบริจาคของประชาชนองค์กร หรือซื้อเสริมถ้าหากว่าจำนวนยังไม่ครบสองร้อยต้น
ต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงเหลืออยู่รอบบึงจะถูกประเมินเพื่อการตัดและขุดล้อมอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม แม้ว่าจะสร้างความรู้สึกเสียดายให้กับประชาชนชาวร้อยเอ็ดที่มีความผูกพันกับต้นไม้เหล่านี้ แต่ทุกคนก็หวังว่าทางเทศบาลจะสามารถทำให้บึงพลาญชัยกลับมาเป็นสถานที่ให้ความร่มรื่นและเป็นจุดรวมตัวของทุกคนอีกครั้งตามภาพฝันที่ได้ออกแบบไว้ ศักฤษศิวารินถ่ายภาพนลินทร์สิงหพุทธางกูล นาวยี่สิบหก รายงาน
ในวันพรุ่งนี้คุณนลินทร์ยังลงพื้นที่ต่อนะครับเพื่อติดตามความเห็นของชาวบ้านว่าคิดเห็นอย่างไรกับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บึงพลาญชัยซึ่งติดตามกันได้ต่อในวันพรุ่งนี้ครับ